สวัสดีจ้าน้องแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับน้องแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจน้องแอดมินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเฉพาะกิจนะคะเฉพาะกิจ น้องแอดให้เด่น9กับ1นะคะเด่น9เด่น1นะคะ สำหรับเด่น9นะคะก็จะมี91 93 98สำหรับเด่น1นะคะก็จะมี10 17แล้วก็18นะคะ สำหรับเน้นนะคะก็จะเป็น22นะคะ กับ10เอ้ย10เอาแล้วทุกคน22กับ73ละกันนะคะ73เฉพาะกิจนะคะตัวเน้นสำหรับน้อยพิเศษนะคะตัวเน้นนะคะก็จะเป็น2กับ7นะคะ2 2 7 7น้องแอดเขียนใกล้กันเกินไปนะคะ อาจจะดูยากนิดนึงเดี๋ยวรอบหน้าน้องแอดเขียนใหม่ให้นะคะ ก็จะเป็น21 27นะคะ21 27สำหรับเด่น7นะคะก็จะมี70 73นะคะ สำหรับตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นน้องแอดก็จะเป็น34 49นะคะ สำหรับนอยปกตินะคะนอยปกติก็จะเป็น33 77นะคะ ก็จะมี34 36 37นะคะ 75 76นะคะ ตัวเน้นเนาะก็จะเป็น 20สำหรับพี่วีนะคะพี่วี57นะคะให้เด่น55 77นะคะ สำหรับเด่น5นะคะก็จะมี52 53 58นะคะ สำหรับเด่น7นะคะก็จะมี71 75 77นะคะ สำหรับตัวเน้นก็จะเป็น 14แล้วก็23นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะอาจจะดูยากนิดนึงนะเดี๋ยววันหลังเขียนแบบใหม่นะคะให้มันดูแบบเรียบร้อยนิดนึงนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะอย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับน้องแอดมินด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องแอดนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า